สวัสดีค่ะมะนาวจาก Banfad Studio นะคะ วันนี้เรามาอยู่ย่านพระราม 3 นะคะ เราจะพาเยี่ยมชมผลงานการออกแบบและรีโนเวทบ้านของทางทีมบ้านแฝดค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมกันค่ะ ตอนนี้เรากำลัง ไปบ้านที่ทางนาวเนี่ยได้มีการรีโนเวทและออกแบบตกแต่งภายในนะคะ อย่างที่เราเห็นเลยอะก็คือบ้านจะมีความค่อนข้างเก่า ก็คืออายุประมาณ 30 ปีนะคะ ตรงนี้เลยเรามาถึงแล้วค่ะ ก็คือเป็นไซต์งานของทีมบ้านแฝดที่เพิ่งจะทำกันเสร็จใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นเลยอะค่ะ ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกอะเราปรับโฉมให้มันดูทันสมัยแล้วก็ใหม่ขึ้นนะคะ ก็คือฟังก์ชันการใช้งานก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะอย่างที่เห็นเลยเนี่ยคือตั้งแต่หน้าบ้านเลยก็คือจะเป็นประตูรั้วเลื่อนไฟฟ้านะคะ ซึ่งตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวพื้นด้านหน้าบ้านเรามีการลงเข็มเทปปรับใหม่หมดทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็คือเปลี่ยนวัสดุเป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตนะคะ เดี๋ยวเราพากันไปเยี่ยมชมด้านในบ้านกันเลยดีกว่า อย่างที่เห็นเลยนะคะ เราดีไซน์ให้ด้านหน้าบ้านมีทางเข้าหลักแค่ทางเดียวก็คือด้านนี้ แต่ตรงฝั่งเนี้ยดีไซน์ให้มันเป็นหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างยาว เพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับพื้นที่ภายในบ้านเดี๋ยวเราพากันไปเยี่ยมชมกันเลยดีกว่า พอเราเข้ามาในบ้านนะคะ ส่วนแรกที่เราจะประทับก่อนเลยก็คือเป็นโถงต้อนรับนะคะ ซึ่งตรงโถงต้อนรับตรงส่วนนี้เราจะมีฟังก์ชันก็คือ 1 ตู้เก็บรองเท้านะคะ ก็คือได้พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเป็นตู้เก็บรองเท้าแบบดึงออกได้ แล้วก็เก็บได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนตรงพื้นที่นั่งที่เห็นเนี่ยก็คือมันจะเป็นพื้นที่นั่งใส่รองเท้าแล้วก็เป็นกระจกส่อง finish look ก่อนเราจะออกจากบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เก็บของได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของด้วยเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นโซน living room โซน living room เนี้ยเราจัดแปลนก็คือว่าเอาทางตรงโซนรับประทานอาหารไว้ตรงกลางบ้านนะคะ ถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ island แล้วก็เป็นครัวฝรั่งนะคะ คือทำไมถึงเอาครัวฝรั่งมาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าลูกค้าชอบทำกับข้าวแล้วทำอาหารนะคะ ตรงนี้แหละก็คือเป็นโซนที่ตอบโจทย์ของคนที่ชอบปาร์ตี้แล้วก็เพื่อนฝูงก็คือมาเที่ยวบ่อยๆนะคะ เดินมาตรงนี้ค่ะก็คือจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นโซน living room แล้วก็คือเป็นโซนทีวี cabinet นะคะ แต่ที่เห็นเป็นกิมมิคหลักๆของบ้านเลยอ่ะก็คือตรงโซนนี้ที่ว่าเป็นมุมสวนค่อนข้างที่จะ present เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมเดียวที่ เพิ่มช่องแสงให้บ้านเนี่ยมันดูสว่างขึ้นแล้วก็ดูโปร่งขึ้นอ่าฮะค่ะ ตรงนี้ที่เห็นเลยเนี่ยเป็นรูๆเนี่ยก็คือเป็นกำแพงเดิมเนี่ยมันจะเคยเป็นกำแพงทึบ แต่ลูกค้า request ว่าขอกำแพงยังไงก็ได้ที่ว่าให้มันดูโปร่ง แล้วก็ช่องแสงกับลมเนี่ยผ่านได้ก็เลยดีไซน์ให้เป็นรูแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ถัดมาจากตรงครัวฝรั่งเดี๋ยวเราพากันเยี่ยมชมของครัวไทยกันเลยดีกว่านะคะ ตรงครัวไทยเนี่ยก็คือลูกค้าเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสแตนเลสนะคะ คือ 1 ก็คือทนทานอยู่แล้วนะคะถัดมาเลยเนี่ยค่ะก็คือต่อจากห้องครัวเนี่ยก็คือเป็นห้องซักล้าง ซึ่งห้องซักล้างเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นห้องซักล้างอย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ด้วย เรามีการวางแปลนของพวกปั๊มน้ำแทงน้ำแล้วก็พวกเครื่องกรองน้ำด้วยค่ะ ทางทีม Banfad Studio นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ออกแบบแล้วก็ผู้ก่อสร้างงานสถาปัตย์อย่างเดียว แต่พวกเราคำนึงถึงพวกงานระบบไฟฟ้าและสุขาภิบาล การเดินท่อน้ำที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็การเดินท่อประปาที่คำนึงถึงการใช้สอยที่มีคุณภาพนะคะ ก็คืออันเนี้ยเรายกให้มาเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชั้น 2 กันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะ อุ้ย อ๋อนาวลืมเลยค่ะ ก็คือมีจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้อยากนำเสนอเลย ก็คือพื้นที่ห้องน้ำเก่า เราทำเป็นห้องลับค่ะ เป็นห้องเก็บของสามารถเก็บอะไรได้เยอะ เพราะมันเป็นห้องใต้บันไดเก่า รวมไปถึงเป็นห้องเก็บตู้เมนไฟหลักของบ้านด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ชั้น 2 กันนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะพากันเยี่ยมชมบริเวณชั้น 2 ก่อนนะคะ เริ่มจากโซนห้องนอนก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงห้อง Master Bedroom นะคะ ตรงนี้เราจะมีเป็น Bay Window ที่เพิ่มเข้ามาในห้องนอน เพราะพื้นที่ห้องนอนเนี้ยค่อนข้างใหญ่ ก็จะเห็นว่ามันมีโซนที่เป็นโซน Connect กับตัวห้อง Walk-in Closet แล้วกับตรง Bedroom อย่างที่เห็นตรงนี้เลยเนี่ย ก็คือว่าเป็นฐานเตียง คืออาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมมันใหญ่คะขนาดนี้ เพราะว่านอนเป็นครอบครัวค่ะ โดยฟังก์ชันของตัวฐานเตียงเนี่ยแอบซ่อน ตู้เก็บของตลอดแนวเลยนะคะ ตรงนี้ที่เห็นเลยอ่ะจะเป็น glass house นะคะ ก็คือจะเป็นกระจกที่เพิ่มช่องแสงธรรมชาติ แล้วก็สามารถเปิดให้ลมเข้าได้ ได้ดีไซน์เก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมตรงห้อง walk-in closet นะคะ ก็คืออย่างที่เห็นเลยมันก็จะถูกเชื่อมกับห้องนอน เราออกแบบให้เป็นตัว U นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บเสื้อผ้าเราจากที่เห็นเลยคือพื้นที่ฝ้าเราค่อนข้างสูง เพราะว่าตรงจุดตรงส่วนนี้เดิมนะเป็นส่วนต่อเติมของบ้านนะคะ อย่างจุดนี้ก็จะเป็นจุดเก็บเสื้อผ้านะคะ เราออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยวางเสื้อผ้า 2 ชั้นพร้อมพื้นที่ช่องเก็บของด้านบนนะคะ แล้วส่วนตรงนี้เราก็จะดีไซน์เป็นตู้เข้ามุม เพื่อเผื่อวางของอเนกประสงค์ทำเป็นชั้นวางนะคะ ตรงนี้ก็คือเพิ่มพื้นที่ของที่มันเป็นบานกระจกเงาเพื่อให้ส่องเป็น finish look หรือทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นค่ะ อันนี้เรามาอยู่ห้องน้ำที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะคะ จะอยู่ภายในห้อง Master Bedroom ตรงนี้เราออกแบบให้มันเป็น His and Her นะคะ ก็คือสามารถใช้สอยพร้อมกันได้เลย 2 คนนะคะ จะดีไซน์ให้มีกระจกที่ยาวขึ้นเพื่อทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้น ตรงจุดนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นกิมมิคของห้องน้ำห้องนี้ ก็คือว่าจะเป็นพื้นที่ของตัวอ่างอาบน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ของที่มันเป็นกระจกจริง ๆ แล้วอ่ะตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะต้อง private นิดนึงเราก็เลยจะต้องติดม่านเพิ่มนะคะ โดยรวมแล้วก็คือได้แสงธรรมชาติ แล้วก็ได้ดีไซน์ที่มันทันสมัยขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดวนที่เป็นบันไดเหล็กของเก่าเลยที่จะขึ้นมาตรงส่วนต่อเติมตรงจุดนี้นะคะทางเราก็อยากจะคีประเบียงไว้เพื่อที่จะให้ในห้องนอนเนี่ยมันมีของโซนระเบียงนิดนึงเพื่อที่จะได้มองส่วนข้างล่างนะคะพอถ้าปลูกต้นไม้จากข้างล่างเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่สีเขียวที่มองเห็นจากข้างบนด้วยค่ะก็คือเพิ่มฟังก์ชันให้กับตัวห้องนอนและห้องแต่งตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมห้องด้านหน้าบ้านชั้น2ตรงเนี้ยเดิมเนี่ยมันเป็นห้องนอนแหละแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นห้องนอนเหมือนเดิมแต่เป็นพื้นที่ใช้สอยของห้องเด็กนะคะตรงนี้เราก็เพิ่มเป็นพื้นที่ของช่องแสงเช่นหน้าต่างแล้วก็ยืดตัวห้องอ่ะให้ออกไปตรงระเบียงเดิมเพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มขึ้นเดี๋ยวพาออกไปชมข้างนอกค่ะตรงจุดนี้เลยนะคะเดิมเนี่ยมันก็มีตรงที่เป็นช่องกระถางต้นไม้อยู่แล้วแต่อันนี้นาวก็ยังคีบไว้เหมือนเดิมเพราะว่าชอบดีไซน์สมัยก่อนที่ว่ามันแอบมีลูกเล่นคือสามารถวางต้นไม้แล้วก็มีท่อให้น้ำมันไหลลงข้างล่างได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้เราก็ยังคีบไว้นะคะแต่ว่าแค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาจากโทนเก่าให้มันเป็นโทนสีขาวแล้วก็ใหม่ขึ้นค่ะ ค่ะจุดนี้ที่เห็นเลยที่ว่าเป็นห้องเนี่ยคือเดิมเนี่ยไม่มีห้องน้ำนะคะแต่ว่าเราเพิ่มห้องน้ำให้กับลูกค้านะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นอ่างล้างมือที่ค่อนข้างใหญ่เลยคือพื้นที่ด้านขวาเนี่ยเราเอาไว้วางของนะคะแล้วคือตัวกระจกเงาเนี่ยเราก็ทำเป็นทรงสูงเพื่อที่จะทำให้ห้องที่เล็กๆเนี่ยกว้างขึ้นและทางด้านซ้ายมือกับขวามือเนี่ยเราแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจนนะคะอีกด้านนึงเลยก็คือตรงด้านหน้าบ้านเรามีช่องแสงไว้คือปกติเลยอะก็คือของเดิมเนี่ยคือมันต้องเปิดไฟเข้าแต่อันเนี้ยอย่างที่เห็นเลยคือแสงธรรมชาติเนี่ยมันทำให้ตอนกลางวันเราไม่ต้องเปิดไฟเราก็ประหยัดไฟแล้วก็ลูกค้าก็ happy ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณชั้น 3 ของบ้านนะคะเราเริ่มจากพื้นก่อนเลยเราเปลี่ยนจากพื้นที่มันเป็นพื้นกระเบื้องยางเดิมเป็นพื้น SPC ลายไม้นะคะเพื่อให้ Wood and Tone ของบ้านเนี่ยดูอบอุ่นขึ้นนะคะส่วนตัวฝ้าเดิมเราไม่มีฝ้าแต่ทีเนี้ยตรงจุดบริเวณเนี้ยลูกค้าอยากได้เป็นห้องไดกอล์ฟก็เลยจำเป็นต้องทำฝ้าให้สูงโปร่งส่วนผนังต่างๆนะคะเราก็ทาเป็นสีขาวอมครีมนะคะห้องมันจะดูกว้างขึ้นนะคะอย่างโซนด้านข้างนะคะก็คือว่าเราก็ยังคีปตัวหน้าต่างเดิมไว้แต่ว่าตัวเฟรมหน้าต่างเราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วทำช่องให้มันสูงขึ้นเพื่อจะได้รับแสงธรรมชาติและก็ลมด้วยนะคะส่วนตัวฝ้าที่เห็นมันเอียงๆเนี่ยอยากให้บรรยากาศของบ้านมันดูโปร่งแล้วก็สามารถตอบโจทย์ในการเล่นกีฬาหรือว่าไดฟ์กอล์ฟที่มันต้องใช้พื้นที่ฝ้าสูงๆนะคะอย่างเห็นที่ทางลูกค้าเลือกใช้ม่านม้วนเนี่ยเพราะว่าคือหนึ่งมันพับเก็บง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายแล้วก็มันตอบโจทย์กับพื้นที่หน้าต่างที่มันเป็น sizing ที่มันใหญ่ๆนะคะแล้วก็มันจะได้ look แบบว่าไม่ต้องเป็น homey มากอาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องทำงานได้ค่ะอย่างตัวห้องน้ำด้านนี้นะคะเราก็มีการทำใหม่ เพิ่มห้องน้ำอีกหนึ่งห้องให้มันได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ อย่างในชั้น3นะคะก็คือจะมีห้องอีกห้องนึงบริเวณด้านหน้าบ้านนะก็คือว่าเราตกแต่งให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆก่อนก็คือมีพื้นฝ้าไฟแอร์แต่ว่าอันนี้มันเป็นห้องอเนกประสงค์ของลูกค้าเผื่อเป็นห้องนอนแขกหรือห้องนอนญาติๆนะคะตรงโซนด้านนี้เราก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องเหมือนกันที่ลูกค้าได้เพิ่มมาค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงมุมนี้มันจะมีพื้นที่ของตัว facade ที่เป็นรูปทรงโค้งเนาะตรงจุดนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะคะแต่ยังเป็นพื้นที่ใช้สอยที่ให้ทางลูกค้าเนี่ยสามารถมองเห็น บริเวณด้านหน้าบ้านเผื่อมีแขกมาหาหรือว่ามีแบบรถมาหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถ มองจากตรงนี้ก็คือจะเห็นเลยค่ะตรงจุดบริเวณตรงโถงบันไดตรงนี้นะคะเดิมของบ้านเก่าเนี่ยคือตัวชั้น3อะแสงจะค่อนข้างน้อยแหละมันจะค่อนข้างมืดและอับนะคะทีเนี้ยทางเราก็ได้แก้ปัญหาเลยคือตัวเนี้ยตัวฝ้าเนี้ยค่ะเราก็ทำเป็นช่องแสงโดยใช้วัสดุเป็นชินโคไลท์ใสตรงเนี้ยมันก็ได้เพิ่มความเป็นแสงสว่างจากธรรมชาติทำให้ตอนกลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟหรือใช้ไฟเลยตรงนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะพอทำเสร็จแล้วสวยเลยค่ะโอเคค่ะ ผลงานของบ้านหลังนี้นะคะก็คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลงานของทีม Banfad Studio นะคะรับทำออกแบบตั้งแต่ออกแบบตกแต่งภายในตกแต่งงานสถาปัตย์งานโครงสร้างงานระบบไฟฟ้าประปาสุขาภิบาลก็คือครบจบในที่เดียวยังไงนาวก็ขอฝากผลงานในช่องทางของFacebook Instagram YouTube และเว็บไซต์ด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวก็พบกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ